นายกวงได้ยินดังนั้นกลัวท่านมาก จึงนำเงินไปมอบให้แม่ขาวเป็นค่าน้ำค่าไฟและทำครัวถวายพระและเลิกซื้อหวยตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ยังมีอีกเรื่อง พันตำรวจเอกสังเผ่าพิมพา เป็นนายตำรวจและเป็นนักเลงใหญ่ด้วยไปเยี่ยมท่านพ่อลีที่ป่วยที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า ท่านพ่อลีปรารภเรื่องพระพุทธรูปองค์หนึ่ง พระพุทธรูปนี้ท่านพ่อลีบอกว่าค้าขายเคลื่อนที่และเล่นการพนันดีมากหยุดอยู่กับที่ไม่ดีเจ็บป่วย พันตำรวจเอกสังได้ยินดังนั้นตาโต เพราะแกเป็นเซียนพนันนึกอยากได้เป็นกำลังแกคิดว่าถ้าได้พระพุทธรูปองค์นี้นำติดตัวไปเล่นม้าแข่งคงจะทำให้ร่ำรวย แกจึงออกปากขอยืมพระพุทธรูปองค์นั้นจากท่านพ่อลีเพื่อจะนำไปเล่นม้าแข่ง ท่านพ่อลีบอกว่าเออเมื่อเราหายป่วยแล้วให้ตามไปเอาที่วัดอโศการาม ต่อมาเมื่อท่านหายป่วยกลับวัดแล้ว พันตำรวจเอกสังก็รีบติดตามไปพร้อมคณะเพื่อจะไปขอยืมพระพุทธรูปจากท่านพ่อลีที่วัดอโศการามเมื่อไปถึงก็สนทนากับท่านเป็นเวลานานพอพบค่ำก็กราบลาท่านกลับ เมื่อกลับไปถึงบ้านก็นึกได้ว่าจะไปเอาพระกับท่านพ่อลืมอีกแล้ววันหลังก็จึงไปใหม่ ก็ไปสนทนากับท่านอีกเสร็จแล้วก็ลากลับอีกเป็นอย่างนี้ถึงสามครั้งสามหน เขาพยายามเตือนตัวเองด้วยการจดใส่กระดาษบ้างบอกเพื่อนฝูงที่ไปช่วยให้เตือนบ้างว่าวันนี้จะมาขอยืมพระกับท่านพ่อลี แต่โดยที่สุดก็หลงลืมไปเสียทุกครั้ง เมื่อกลับไปถึงบ้านเขาอุทานว่าท่านพ่อ คงเล่นตลกกับเรา เรามันไม่ดีจะเอาพระมาเล่นการพนัน ท่านสอนให้เราได้ปัญญา พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าไม่มีเจตนาจะมาสนับสนุนให้ใครเล่นการพนัน หลังจากนั้นเขาก็เข็ดหลาบไม่กล้ามาขอพระพุทธรูปกับท่านอีกเลย เนื่องจากพันตำรวจเอกสังเป็นคนชอบเสี่ยงดวงเล่นหวยเล่นม้า วันหนึ่งเขาก็คิดว่าจะไปขอหวยท่านพ่อลีบ้าง ท่านพ่อลีอยู่บนศาลาทรงธรรมเขาก็ขึ้นไปหาและบอกท่านว่าท่านพ่อ ผมขอหวยสองตัวท่านพ่อลีก็บอกว่าเออไปเอาที่หน้าหลวงพ่อเศียร ช่วยย่ามใส่อะไรได้เอาไปเลยนะ เมื่อไปถึงหน้าพระเศียร ท่านให้จุดธูปเทียนตามจำนวนดอกที่ท่านสั่งเอาดอกไม้ใส่แจกันสี่ดอกห้าดอก ตามที่ท่านบอกเขาแปลเป็นหวยได้ทันทีเขาแปลกใจว่า ทำไมท่านพ่อลีรู้เร็วนักจึงไม่กล้าซื้อ แต่เมื่อหวยออกมาก็ตรงเสียทุกครั้ง เขาก็ไปขออีกอย่างนี้ถึงสามครั้งหวยออกตรงทั้งสามครั้งแต่เขาก็ไม่กล้าซื้อทั้งสามครั้งเหมือนมีอะไรมาดลบันดาล สุดท้าย เขาก็บอกว่าขอเลิกเล่นการพนันโดยเด็ดขาดท่านพ่อสอนให้เราได้ปัญญา สอนให้เห็นว่าศาสนามีสิ่งมหัศจรรย์เหนือการพนันมากมายเทียบไม่ได้เลย มีอย่างหรือ เราซึ่งใกล้ชิดติดพันกับองค์ท่านผู้ประเสริฐอย่างรู้ฟ้าดินเช่นนี้ เรายังจะมาเอาของสกปรกโสมม ส่วนของสะอาดที่ออกจากใจท่านเราไม่เอา